สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพามาดู Ford นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ แสนกว่าบาทครับ ตามสภาพขายตามสภาพนะครับ อยู่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ แสนเท่าไหร่อยู่ ครับ มาต่อเอาครับ ราคาก็ตามสภาพรถนะครับ พอรถมือสองต้อง มาดูเอานะครับ ดูแค่รูป ถ่ายก็ยากนิดนึงนะครับ มันต้องดูหลายๆอย่างนะครับ แต่คันนี้ก็ คันนี้ก็เยิ้มนะครับพวงมาลัยโอ้ยเกียร์ครับ ฝาไฮข้างล่างก็ เยิ้มอยู่ครับ เยิ้มอยู่ข้างล่าง อันนี้เพลาเดียวนะครับฟอร์ดเพลาเดียว เพื่อท่านใดหาครับเอาไปติดคีบหรือ เอาไปใช้งานนะครับนี่ บางคนก็ชอบฟอร์ดนะครับ ขึ้นอยู่กับเราครับ อยากเล่นตัวไหนก็ นี่ครับ อันนี้คือตามสภาพเลยครับ เดิมๆครับ ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรครับแต่พวงมาลัยก็พวงมาลัยรั่วรั่วนิดนึงนะครับพวงมาลัย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ อยู่คูโบต้าบันดุงนะครับ อยู่ดอนนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็มาติดต่อเซลล์ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็ขออนุญาตลงฟอร์ดนะครับวันนี้ เพื่อคนไหนยังหาดูนะครับ ก็ฝากจบคลิปนี้ด้วยหกหนึ่งศูนย์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ